สำหรับช่วงสัมภาษณ์พิเศษของถกข่าวเสาร์อาทิตย์ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะไปดูที่ประเทศเมียนมากันนะครับ คุณจิรายุครับประเทศเมียนมานะครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทย ซึ่งประชากรเนี่ยมีความคล้ายกับประเทศเรามากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดจะคล้ายกันมาก
ใช่ค่ะ อืม
แต่ว่าทรัพยากรเนี่ยเขามีมากนะครับยังอุดมสมบูรณ์อยู่มาก
ค่ะ
และประเทศกำลังเปิดอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะนะคะ และตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนนะคะที่เนื้อหอมมากๆ
อืม
ทั้งประเทศในกลุ่มอาเซียนก็สนใจเข้าไปลงทุนรวมถึงประเทศอื่นๆนะคะทั่วโลกนะคะสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นจีนเองเนี่ยก็สนใจนะคะที่จะเข้ามาจับไม้จับมือร่วมกันกับทางด้านเมียนมานะคะแต่ว่าที่เราเห็นนักธุรกิจไทยนะคะเข้าไปเปิดตลาดที่เมียนมาเนี่ยก็จะมีหลายกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอาหาร
ครับ อืม ครับ อืม
นะคะจะเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคต่างๆ
ครับ
แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งธุรกิจค่ะที่เขาก็สนใจจะเข้าไปลงทุนในเมียนมานั่นคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์นะคะการจัดทำอีเวนต์นะคะซึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ในบ้านเรานะคะอย่างบริษัท
อืม ครับ
Creative Village นี่นะคะก็ Index Creative Village นี่นะคะก็ไปเปิดตลาดที่พม่าด้วย
ใช่แล้วครับ
เขามีมุมมองอย่างไรนะคะเราจะไปฉายภาพผ่านผู้บริหารของบริษัท Index Creative Village แห่งนี้แหละค่ะกับคุณสุภาดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่บริษัท Index Creative Village จำกัดมหาชนค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเจ้าพ่ออีเวนต์อันดับหนึ่งของเมืองไทย และอันดับเจ็ดของโลก กับการลุกตลาดประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะสาธารณรัฐประชาธิปไตยเมียนมาค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณเกรียงไกรกาญจนะโภคินหรือว่าพี่เมฆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามพี่เมฆก่อนเลยนะคะ ว่าธุรกิจที่พี่เมฆทำเนี่ยตอนนี้เข้าไปลงทุนในพม่าเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เรามีอยู่ ห้า ธุรกิจนะครับหลักๆเลย
ค่ะ
อันแรกก็คือ Event ซึ่งก็จะแบ่งออกมาเป็น สอง ส่วนนะครับ คือ Event Marketing ก็คือรับจ้างงานทำงานทั่วๆไปนะครับแต่อีกอันหนึ่งก็คือเราไป
ค่ะ
create งานของเราเอง อันนั้นคือประเภท Event อันแรก
ค่ะ
อันที่ สอง คือพวก Research นะฮะเราไปทำงานวิจัยอะไรต่างๆ อันที่ สาม เราทำงาน Trade Show นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเพิ่งเริ่มปีนี้ก็ไปได้ดีมาก เรามีงานแฟร์อยู่ต่อปีประมาณ สามสี่ งานนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นธุรกิจที่ สาม ของเรา ธุรกิจที่ สี่ ก็คือจะเป็นโฆษณา
ค่ะ
นะฮะ ก็เข้าไปบุกตรงนั้น ได้ประมาณพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ถือลูกค้าอยู่หลายหลายราย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นสายการบิน ไม่ว่าจะเป็นเบียร์อะไรพวกนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วธุรกิจสุดท้ายน้องใหม่ล่าสุดก็คือ showbiz เราไปทำโชว์ถาวรนะครับ อยู่ที่ภูกาม
ค่ะ
นะครับ ที่ประกันก็จับตลาดนักท่องเที่ยว
ค่ะ ที่บอกว่าโชว์ถาวรคืออะไรคะ ขยายความให้ฟังหน่อยค่ะ
เหมือนภูเก็ตแฟนตาซี
อืมค่ะ
เหมือนสยามนิรมิตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปจับตลาดก็ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะเป็นชาวยุโรปก็ต้องเรียกว่ามีสตางค์นิดนึง เพราะว่าไปค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่เป็นที่เขาบอกว่าเป็นทะเลเจดีย์
ค่ะ
เราก็ไปทำโชว์อยู่ที่นู่น เป็นเรียกว่าโชว์ใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นธุรกิจใหม่ของเราที่พม่า
ค่ะ การที่ Index Creative Village จำกัดมหาชนไปอยู่ที่พม่าเนี่ย เราใช้ชื่อนี้เลยหรือเปล่าคะพี่เมฆ
เอ่อเราเติมเมียนมา Index Creative Village เข้าไป เพราะว่าให้เกียรติประเทศเขา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เราไป joint venture กับ local partner นะฮะ ก็เป็นนักธุรกิจที่ทำโทรทัศน์อยู่ที่นู่น ก็เรียกว่ารายใหญ่ที่สุด
ทำไมถึงเลือกไปลงทุนที่เมียนมาล่ะคะ
จริงๆ แนวทางของเราเนี่ยเราเราคิดว่าเรา มันถึงเวลาที่ Index จะต้องขยายไป แล้วก็ง่ายที่สุดก็คือขยายไป among เพื่อนบ้านเรานี่แหละเพราะว่าวันนี้
ค่ะ
Index นอกจากมีที่พม่าเราก็มีที่เวียดนาม
ค่ะ
มีที่มาเลเซีย แล้วก็มีที่อินโดนีเซียด้วย ต้องเรียกว่าเป็น business plan ที่เราจะเตรียมตัวที่จะเนี้ยแต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราเน้นพม่าเป็นหลัก เพราะว่าตลาดพม่ากำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ เวลาที่เราเข้าไปลงทุนในพม่าหรือว่าเมียนมาเนี่ยนะคะ อย่างที่ทราบกันดีสถานการณ์การเมืองของเขาเนี่ย เมื่อก่อนจะไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยโล่งโปร่งใส เราเข้าไปที่นั่นอุปสรรคที่เราเจอเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ต้องบอกว่าพม่าเพิ่งเปิดประเทศปี สิบสองนี่เอง
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเเขาจริงๆเนี่ยการเมืองเขาต้องเรียกว่ามั่นคงมากนะครับก็เขาเป็นรัฐบาลต้องเรียกว่ากึ่งประชาธิปไตยก็คือมาจากรากฐานมาจากทหาร
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาไม่พร้อมจริงๆก็คือกฎหมายต่างๆที่เขาเพิ่งเนื่องจากเขาเพิ่งเปิดประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความไม่พร้อมของกฎหมาย ความไม่พร้อมของหน่วยงานราชการต่างหากที่เป็นปัญหาทำให้หลายๆอย่างเนี่ยอาจจะขออนุญาตช้าหรือบางเรื่องเขาไม่มีก็ต้องบอกว่าประเทศเพิ่งเปิดเราก็คงต้องทำใจนิดนึง
ค่ะ
เราจะมาเร่งแบบรู้สึกเหมือนเมืองไทยมันคงไม่ใช่ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอย่าเรียกว่ามันเป็นปัญหาเลย มันเป็นสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นทุกครั้งที่เมื่อมีประเทศเขาเปิดใหม่ ความพร้อมไม่มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เองก็คงจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ทางธุรกิจหรือทิศทางของประเทศเขามากกว่า
ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพอเข้าไปพม่าแล้วเนี่ยไลฟ์สไตล์หรือว่าในเรื่องของรสนิยมของคนเนี่ยบ้านเขากับบ้านเรามันแตกต่างกันไหมคะ
เออประเทศเขาเพิ่งเปิดประเทศ เพราะฉะนั้นความหิว
ค่ะ
กระหายที่อยากจะจะอยากจะรับอะไรใหม่ๆเนี่ยต้องเรียกว่ามีมากกว่าคนไทยด้วยซ้ำไป เพราะเราเองเนี่ยเราเปิดประเทศมาโดยตลอด เราจะไม่มีความรู้สึกตรงนี้
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้อินเทอร์เน็ตเขาก็ถูกบังคับ
ค่ะ
พอวินาทีที่เปิดทุกอย่างมันก็ไหลเข้าไป กระแสของอาหารวัฒนธรรม และไม่ได้มาจากเมืองไทยอย่างเดียว มาจากทุกชาติในโลกเข้าไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเปิดรับอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาจริงๆ มันก็คือเรื่องของกำลังซื้อที่เขากำลังเติบโต เพราะฉะนั้นการเขาเปิดรับเนี่ยแต่เขาก็เปิดรับด้วยข้อจำกัดทางเศรษฐกิจของเขาประมาณหนึ่ง เราเองเราก็ต้องมานั่งเรียนรู้ว่าอะไรบ้างที่มันควรจะใช้หรือนำเสนอให้เขา
ค่ะ
เขาอยากถ้าเป็นเด็กก็คงอยากจะทานทุกอย่างแหละ แต่เขาไม่สามารถจะทานได้ทุกอย่างอย่างที่เขาต้องการ
ค่ะ
เพราะบางทีมันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของเอ่อการเงินในเรื่องของเอ่อวัฒนธรรมหลายๆอย่าง
ค่ะ
เพราะเขาเองก็เป็นประเทศที่เคร่งครัดในเรื่องของเอ่อวัฒนธรรมโดยเฉพาะเรื่องของศาสนาเขาเคร่งครัดกว่าบ้านเราเยอะมาก
ค่ะ
ประเพณีต่างๆหลายๆอย่างเขาก็ยังมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะนำเสนออะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ค่อยเป็นค่อยไป เราไม่สามารถที่จะแบบสำเร็จรูปจากเมืองไทยเข้าไป
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ต้องมีการปรับ
ในเรื่องของกำลังซื้อก็ดีหรือว่าช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนที่โน่นมีมีผลกับการลงทุนของเราไหมคะ
อ่าแน่นอนนะครับว่าต้องบอกว่าเราเป็นบริษัทแรกๆที่เข้าไปในทำธุรกิจในพม่า พอเราเข้าไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเราเข้าไปเจอเนี่ยเราเข้าไปในเวลาที่เขายังไม่ยังไม่เปิดประเทศ
ค่ะ
ค่อยๆแง้มค่อยๆแง้มเพราะฉะนั้นเราจะเห็นพัฒนาการของเขาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
จริงๆว่าอ่ะเริ่มต้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยมีสตังค์เท่าไหร่
ค่ะ
ปีหนึ่งหนึ่งพอมาปีหนึ่งสี่ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ปีนี้ จี ดี พี เขา แปดเปอร์เซ็นต์ กว่า ระดับรากหญ้าต่างๆเนี่ยเริ่มมีเงินมากขึ้น เมื่อก่อนนี้เขาไม่มีงานจะทำ
ค่ะ
วันนี้ก่อสร้างเต็มบ้านเต็มเมืองเลย มีการพัฒนา มีการจ้างงาน คนในระดับเอ่อ middle income ก็เติบโตอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
คนที่เป็น lower ก็เริ่มมีเงิน เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังซื้อเขากำลังดีวันดีคืน แกปมีไหม มีแน่นอน
ค่ะ
คนรวยเขาก็รวยมหาศาล
อืมค่ะ
คนจนเขาก็จน แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พอแต่เศรษฐกิจพอมันเริ่มเติบโตเนี่ยมันช่วยให้คนที่มีพื้นฐานไม่ค่อยดีทั้งหลายเนี่ยเริ่มมีเงินจับจ่ายสอย ก็เพิ่งคุยกับนักธุรกิจที่ขายพวก
ค่ะ
consumer product เนี่ยก็ต้องบอกว่าดีขึ้นเยอะนะครับ
ค่ะ แล้วการที่ทางพี่เมฆเนี่ยเข้าไปที่พม่าหรือเมียนมาเนี่ยนะคะ มีโอกาสเจอคู่แข่งหรือว่าไปเจอแบบสายแข็งของที่โน่นบ้างไหมคะ
ต้องบอกว่าเราเราเจอมีทั้งธุรกิจที่เป็น local ก็มี
ค่ะ
เอ่อก็ต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยคนที่ส่วนใหญ่ที่จ้างถ้าถ้าเป็นงานจ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์อินเตอร์มากกว่า พวกแบรนด์อินเตอร์ทั้งหลายเนี่ยเป็นจะเป็นคนจ้างเรา เพราะเขายังมีความเชื่อในความเป็นบริษัทที่เป็นอย่าง
ค่ะ
Index เนี่ยก็ถือว่าเป็น regional company ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเขาเขามีความเชื่อเนี่ยแล้วก็มีความเอ่อต้องเรียกว่าเขายังเชื่อมั่นกับบริษัทที่เป็น
ค่ะ
international มากกว่า local เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเราเจอขาใหญ่ที่นู่นหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่ายัง แต่ผมก็เชื่อว่าคงมีพัฒนาการต่อไปเรื่อยๆ
อืมค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นเราเป็นบริษัทต่างชาติที่เข้าไปทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นบริษัทแรก เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความได้เปรียบ แล้วเราก็มี partner ที่ค่อนข้างแข็งแรง เราก็จะเป็นข้อได้เปรียบในการขยายธุรกิจของเราเหมือนกัน
ค่ะ กลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจของพี่เมฆสำหรับที่พม่าหรือเมียนมาเนี่ยใช้กลยุทธ์อะไรคะ
เอ่อต้องบอกว่าเราเองเนี่ยเราไม่ได้เอาทุกอย่าง หมายถึงว่าเอารสนิยมเราหรือทำทุกอย่างเนี่ยแล้วเอาไปใช้ที่นู่น แต่เราเนี่ยพยายามปรับเอา
ค่ะ
insight ของคนพม่า เรามี
ค่ะ
staff ที่เป็นทั้งคนไทย มีทั้งคนพม่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเรา brainstorm ต่างๆเนี่ยเราเอาให้ match กับตลาดที่นู่น
อืม ค่ะ
เราอาจจะเสนอสิ่งใหม่เข้าไป แต่ก็ไม่ได้แปลว่าใหม่จนเขารับไม่ได้ เราเองเราก็มี
ค่ะ
balance ตรงนี้ไว้ประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยต้องเรียกว่าลายมือของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นเอาลายมือไทยไปใช้อยู่ที่นู่น แต่เราเอาลายมือที่เป็นพม่ามาช่วยเขียนด้วย
ค่ะ
มันจะได้
ค่ะ
match กับตลาดแล้วก็เหมาะสมกับตลาดที่นู่น
นอกจากในส่วนของกลยุทธ์ในการทำตลาดแล้วนะคะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมองกับตลาดพม่าตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าตลาดพม่าเนี่ยเป็นตลาดที่มีอนาคตเจริญแล้วก็จะเติบโตต่อไปอย่าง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 น้อยเนี่ยผมว่า ห้าหก ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตอย่างอย่างต่อเนื่องแน่ๆเพราะฉะนั้นเป็นตลาดซึ่งมีอนาคตมากๆ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสสำหรับนักธุรกิจคนไทยที่จะเข้าไปขยายในในประเทศแห่งนี้
ค่ะ
เพราะเขายังมีความต้องการเยอะมาก ไม่ว่าทั้งภาคบริการทั้งภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
แล้วก็ค่าแรงยังไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็คน hospitality ดี ความมั่งคั่งเรื่องทรัพยากรทางธรรมชาติ
ค่ะ
และการท่องเที่ยว ซึ่งมีโอกาสเติบโตอย่างมโหฬารเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราอะครับว่าเราจะเลือกที่จะไปบุก แต่อย่าลืมนะครับว่าวันนี้ไม่ใช่เป็นคนไทยคนเดียวชาติเดียวที่เขาไปบุกทั้งโลก
ค่ะ อืม
บุกพร้อมกัน มันอยู่ที่ว่าเราเองเนี่ยเราจะเข้าไปแล้วเราจะช่วงชิงตลาดนี้ได้ไหมแต่ผมผมอยากให้เห็นตลาดพม่าเป็นการมองระยะยาวนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ระยะสั้น เพราะว่าระยะยาวเนี่ยคงเป็นตลาดซึ่งสามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจของเราได้
ค่ะ พี่เมฆคะ คนพม่าหรือคนเมียนมาเนี่ยเขาเห่อวัฒนธรรมไทยไหมคะ เหมือนไทยเนี่ยไปเห่อ K-pop J-pop อะไรทำนองนั้น
ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะครับ เราอยู่ติดกันตรงนี้แล้วเราก็ต้องบอกว่าเราเองมีการพัฒนาในเรื่องของทีวีอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นโอกาสที่เราจะเชื่อมโยงตรงนี้ได้ง่ายแต่ต้องบอกว่ามันต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ
ค่ะ อืม
เกาหลี นะครับ
ค่ะ
เข้าบุกพม่าเนี่ยมาประมาณสามปีสี่ปีแล้วด้วยการผลักดันโดยรัฐบาลเกาหลีเอง
ค่ะ
ให้เงินสนับสนุนเพราะฉะนั้น ทีวีรายการทีวีต่างๆละครซีรีส์ต่างๆที่ที่ไปอยู่ที่พม่าเนี่ย เขาได้ซื้อได้ในราคาที่ถูกมาก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการแข่งขันเราก็จะลำบากเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยถ้าเราได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสดีที่วัฒนธรรมเราจะไปบุกในพม่าเหมือนกัน
ค่ะ ในฐานะที่พี่เมฆเนี่ยนะคะ ในนามของ Index Creative Village เนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปทำตลาดที่พม่า ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ กับคนที่สนใจอยากจะไปลงทุนในพม่าเชิญค่ะ
บอกวันนี้ยังมีโอกาส ที่ดีมากในตลาดพม่านะครับยังมี เพิ่งช่องว่างให้เข้าไป รีบเข้าไปแล้วไปดูว่ามีอะไรบ้างที่เราจะสามารถเข้าไปเอ่อต้องเรียกว่าทำมาหากินในตลาดนี้ได้แต่ต้องรีบนะครับเพราะว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่เข้า คนทั้งโลกช่วงชิงตลาดนี้อย่างรวดเร็วครับ
หวังว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราในวันนี้นะคะ จะได้ข้อคิดจากเจ้าพ่ออีเวนต์อันดับหนึ่งของเมืองไทย และอันดับเจ็ดของโลก พี่เมฆเกรียงไกรกาญจนโภคินค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งผู้บริหารบริษัทเอกชนของไทยนะคะที่อยู่ในธุรกิจการจัดอีเวนต์นะคะที่จะไปบุกตลาดในเมียนมานะคะก็เชื่อว่าการทำโฆษณาการทำประชาสัมพันธ์ของบริษัทที่จะเข้าไปลงทุนในเมียนมาเนี่ยก็จะมีมากขึ้นอานิสงส์นี้ก็จะส่งมาถึงธุรกิจนี้ด้วยนะคะ
ครับผม อืม ครับผมแน่นอนนะฮะซึ่งประเทศเมียนมาตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเนื้อหอมมาก
อืม
และคนที่เข้าไปเปิดตลาดบุกเบิกได้นี่โอ้โหได้เปรียบอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะนะคะอ่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูกันต่อนะครับสำหรับเรื่องราวเศรษฐกิจและก็กระแสทองคำด้วยครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ